ครับสวัสดีครับ ผมนายวิชัยแซ่พัวนะครับ เป็นเกษตรกร ผู้เข้าร่วมโครงการโคก หนองนาโมเดล ของกรมการพัฒนาชุมชน ตำบลโนนโพ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ครับจากพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ของครอบครัวผมนะครับ มีอยู่พื้นที่ประมาณ 15 ไร่ 1 งาน 32 ตารางวานะครับ แต่ที่เป็นเข้าร่วมโครงการก็คือ 3 ไร่นะครับ หลังจากที่เดิมเนี่ยที่ทำมาแต่ก่อนนี้มันจะเป็นเกษตรแบบ มีทั้งปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ ทำไร่อ้อย ล่าสุดก็มาทำนาทำแบบปลูกมันสำปะหลัง อันนี้มันมีปัญหาที่ว่า มันไม่คุ้มกับทุน เพราะว่าอากาศมัน แห้งแล้งความชุ่มชื้นก็ไม่มี นะครับ ก็เลย ได้ยินข่าวจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ จะมีการรับสมัครร่วมโครงการโคก หนองนาโมเดล ผมก็ได้ไปสมัคร แล้วก็ได้เล่าร่วมโครงการ โดยการที่ได้มีรับความรู้ในการอบรมนะครับ ด้วยทางไปอบรมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกรมการพัฒนาชุมชนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นโซนของทางอุบลราชธานี ก็ได้รับความรู้นะครับจากการอบรมต่างๆ แล้วก็มาต่อยอดในพื้นที่ของตนเอง ที่จะทำให้ดีขึ้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญตามผมมาดูเลยครับ ครับที่ในจุดที่เริ่มแรกนะครับ ก็อยู่ในโครงการ3ไร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งคลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับ จะล้อมไปบริเวณทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่อยู่ริมถนนนะครับ จะเป็นไม้สูงนะครับ ในเกณฑ์ของไม้5ระดับนะครับ ก็คือไม้สูงนะครับ ตามผมมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่แนะนำไม้สูงแล้วนะครับ ตัวบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ขุดสระนะครับ ซึ่ง จะมีอยู่ขนาดอยู่2บ่อนะครับ ประโยชน์ของการขุดสระก็จะเป็นแหล่งที่กักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็มี เป็นการเลี้ยงปลา นะครับ ที่เพื่อจะเป็นอาหารและก็จำหน่ายนะครับ ซึ่งปลาก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า มีจำนวนยังไงนะครับ ดูความของปลาที่มานะครับ แล้วก็จะมีพืชผักสวนครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตะไคร้หอม นะครับแล้วก็กะเพราแดง ไม่ว่าจะเป็นกระชายขมิ้นชันนะครับฟ้าทลายโจรก็มีนะครับ ส่วนทางด้านขวามือของผมนี้นะครับก็จะเป็นสวนกล้วย นะครับ ซึ่งจะเป็นอาหารของที่บ้านแล้วก็เป็นอาหารของจำนวนเป็ดด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงไก่นะครับเพราะว่าใช้ต้นกล้วยเป็นส่วนประกอบของการทำอาหารนะครับและตามผมมาเรื่อยๆนะครับอย่างบริเวณขอบสระนี้นะครับก็จะมีการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นชมพู่นะครับตัวต้นชมพู่นี้เป็นไม้กลางนะครับหลังจากที่มีไม้สูงแล้วนะครับก็เป็นไม้กลางนะครับไม้กลางจะประกอบไปด้วยชมพู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดนะครับแล้วก็ต้นเงาะโรงเรียนส่วนด้านขอบสระนะครับก็ได้ปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับเพื่อกันดินสไลด์ในช่วงที่หน้าฝนตกชุกๆนะครับแล้วก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นของสภาพพื้นที่ด้วยนะครับในส่วนต่อไปนะครับเกี่ยวกับการใช้ที่ดินนะครับการแบ่งโซนหลังจากไม้กลางแล้วนะครับก็จะเป็นไม้ต่ำนะครับในไม้ต่ำนี้ก็จะเป็นพวกอาหารไม่ใช่เป็นต้นมะละกอนะครับเป็นมะละกอเป็นเกี่ยวกับพวกพืชที่ใช้รับประทานอาหารโดยทั่วไปนะครับเป็นพวกผักคะน้าเดี๋ยวอีกสักครู่จะพาไปดูที่แปลงนะครับซึ่งจะมีการปลูกผักต่างๆเอาไว้อีกนะครับ ครับนี่ก็ให้ดูในช่วงของระบบน้ำนะครับที่ได้มาจากสระทั้งสองใบสองใบนี้นะครับที่จำเป็นที่ต้องมีแท้งเพราะว่าการที่จะดูดน้ำเลยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะส่งระบบน้ำได้เลยต้องมีแท้งเก็บน้ำเพื่ออาศัยแรงดันตามหลักของแรงโน้มถ่วงนะครับเพื่อจะให้เป็นให้น้ำกับต้นไม้ในช่วงฤดูแล้งนะครับถ้าฤดูฝนไม่มีปัญหาฤดูแล้งมาถ้าเราไม่มีระบบน้ำต้นไม้ต่างๆนี้ก็จะเสียหายนะครับแต่ทำให้ตายได้นะครับ
ที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคก หนอง นาโมเดล
นี่ก็เป็นบ่อที่2นะครับ บ่อนี้นะครับจะใช้ประโยชน์ในการเป็นที่กักเก็บน้ำ เอาไว้สำหรับทำนา นะครับ ในส่วนที่ ก่อนที่จะถึงฤดูทำนาก็จะมีการเลี้ยงปลาไปก่อนนะครับเนาะ เป็นปลาก็จะมีปลาเยอะแยะนะครับก็ได้จำหน่ายเป็น อาหารแล้วก็เป็นรายได้ของเราครอบครัวนะครับในส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับที่ ผมแนะนำในครั้งแรกอยู่ที่บริเวณ ปลูกไม้สูงนะครับมันจะเชื่อมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะภาพลงไป ถึงด้านที่เป็นไร่นานะครับจะมีคลองไส้ไก่ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นได้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้นาไม่ขาดน้ำนะครับซึ่งก่อนที่จะร่วมโครงการนี้นะครับ จะเป็นนาที่ไม่ค่อยจะมีน้ำนะครับ จะมีจริงๆก็ตอนฤดูฝนที่ตกชุกๆนะครับถึงจะมี นะครับ สภาพดินก็ดีขึ้นนะครับอาชีพรายได้ต่างๆก็ ถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ เกิดโรคระบาดโควิดที่เป็นไปทั่วโลกในตอนนี้นะครับ ตัวโครงการตัวนี้ก็จะเป็นโครงการที่ช่วยให้เกษตรกร และก็ชาวบ้านนะครับ ได้ มีการประกอบสัมมาอาชีพสามารถที่จะอยู่รอดในช่วงนี้ครับ ครับตามที่ได้พามาชมนะครับในส่วนของโครงการ3ไร่นะครับตอนนี้ก็ที่ไปทางด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นโครงการที่ผมมีความคิดจุดประกายจะต่อยอดนะครับทำให้มันดีขึ้นนะครับโดยพื้นที่ทั้งหมดของผมมีอยู่15ไร่นะครับก็มีการปลูกไม่ว่าจะเป็นพืชอาหารนะครับปลูกกล้วยแล้วก็ทำปศุสัตว์ในที่นี้คือเริ่มต้นก็คงจะเป็นสัตว์เล็กก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่นะครับในส่วนของโคกระบือนั้นเอาไว้ถ้ามีทุนทรัพย์แล้วค่อยเพิ่มเติมต่อยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับสิ่งต่างๆเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะพาเข้าไปชมว่าที่ที่ของผมเนี่ยสามารถที่จะเป็นสถานที่เรียนรู้ให้กับชุมชนได้ขนาดไหนนะครับค่อยตามมานะครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งตัวนี้เป็นจากการสมทบของครอบครัวผมนะครับเพราะว่าตัวนี้เราจะขาดน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีประโยชน์มากในการที่จะเพิ่มเติมน้ำในบ่อทั้งสองบ่อและคลองไส้ไก่นะครับเราต้องมีตัวนี้นะครับแล้วในส่วนนี้นะครับก็คงจะเป็นส่วนของระบบการทำปุ๋ยชีวภาพนะครับเพราะว่าครอบครัวผมใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับเป็นมูลสัตว์ผสมปุ๋ยเองนะครับจะไม่ค่อยมีเคมีนะครับเนาะนี่คือส่วนของการทำปุ๋ยนะครับส่วนด้านนี้นะที่ดินนะครับปกติแล้วก็จะเป็นการปลูกผักต่างๆแล้วช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาฝนตกชุกมากนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็เลยมีการเตรียมดินไว้ไถดินไว้นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมีการปลูกผักจนเต็มพื้นที่ไปทั้งหมดนะครับส่วนที่เห็นไกลๆนั่นก็คือป่ากล้วยนะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าเป็นอาหารของพวกเป็ดพวกไก่นะครับเพราะว่าเอามาสับทำเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่นะครับโดยมีประกอบด้วยส่วนของหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานซึ่งตอนนี้นะครับก็แก่เต็มที่แล้วที่จะปล่อยไว้แก่เพราะว่าจะไปทำพันธุ์นะครับในส่วนบ่อตรงนี้นะครับก็เป็นตามผมมาดูนะครับว่ามีการเป็นบ่อขนาดเล็กเป็นเลี้ยงหอยขมน้อยนะครับถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าหอยจูบนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยงไว้เพื่อเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนมีหอยโข่งด้วยนะครับเดินตามมาด้านนี้เลยนะครับมาว่าจะชมพื้นที่ที่ทั่วๆไปอย่างทางด้านทิศใต้นะครับก็จะเป็นนาข้าวนะครับนาข้าวที่ยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวนะครับตามมาเรื่อยๆเลยนะครับจะส่วนของจะเป็นที่มีส่วนประกอบของในที่ของผมนะครับมีป่าไผ่นะครับไผ่กิมซุนนะครับพันธุ์กิมซุนนะครับตัวนี้นะครับไผ่กิมซุนเอาไว้ทำอาหารได้หลายอย่างนะครับจำหน่ายก็ได้นะครับเป็นหน่อไม้ดองก็ได้นะครับแต่พอดีผมโชคดีหน่อยคือมีอุปกรณ์ทางด้านเกษตรที่ค่อนข้างจะครบนะครับเพราะว่าหามาไว้เพื่อต้องทำนะครับแต่เราเครื่องมือนี่คือสำคัญครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสวนกล้วยอีกที่หนึ่งนะครับที่มีทั้งสวนกล้วยแล้วก็มีไม้ผลเป็นไม้กลางอีกชนิดหนึ่งที่ผมต่อยอดนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์ดอกน้ำดอกไม้สีทองนะครับมีฝรั่งกิมจูมีลิ้นจี่นะครับแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับจากบ้านแพ้วนะครับพันธุ์บ้านแพ้วนะครับเอามาปลูกทดลองเพื่อจะดูว่า สภาพดินเป็นยังไงนะครับครับดู บรรยากาศของภาพไปก่อนนะครับมีทั้งน้อยหนาด้วยนะครับปลูกน้อยหนานะครับน้อยหนาก็มีนะครับเพราะว่าน้อยหนานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับคนก็ชอบปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่คอกสัตว์ก่อนนะครับซึ่งในการทำเลี้ยงสัตว์นี่ก็เลี้ยงตามสภาพนะครับเพราะว่าเราจะไม่เน้นเรื่องหัวอาหารนะครับเราเน้นพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดนะครับโดยปลูกกล้วยกล้วยนี่ส่วนมากจะปลูกเป็นกล้วยน้ำว้านะครับไม่ปลูกกล้วยหอมเพราะว่ากล้วยน้ำว้าจะสามารถใช้มาเป็นอาหารให้สัตว์ได้ในการบดแล้วผสมกับรำนะครับข้าวปลายนี่ครับคือสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเราไม่ได้เน้นแบบเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลี้ยงให้พอมีรายได้แล้วก็มีเป็นอาหารให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงที่ต้องการนะครับและที่ตัวนี้จะใช้แบบคล้ายๆธรรมชาติบำบัดนะครับเราจะเลี้ยงอยู่ในป่าต้นยูคาลิปตัสนะครับที่เลี้ยงไว้เพราะหนึ่งจะเป็นร่มสองนะครับใบยูคาลิปตัสจะมีสารชนิดหนึ่งที่จะไม่ให้ไรมาขึ้นกับสัตว์ปีกเรานะครับพวกไรที่ว่าส่วนมากจะมีอยู่ในเป็ดกับไก่เนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะว่าเราใช้ ใบยูคามันจะหล่นเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้คือแนวความคิดของผมนะครับเนาะ ครับในส่วนนี้นะครับก็ คงจะมาดูในบริเวณของบ้าน ใกล้ๆใน อีกที่หนึ่งนะครับด้านนี้จะเป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งบ่อปลาทั้งหมด ของผมนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ในโครงการ2บ่อแล้วก็ของส่วนที่ร่วมต่อยอดอีก3บ่อนะครับเป็น5บ่อ นะครับ แล้วก็ปลูกอย่างตามที่สวนนี่แหละครับช่วงนี้นะครับ แต่ต้นมะละกอก็ดูเอานะครับดิน ในการใช้ปุ๋ย ชีวภาพ นะครับแต่ละต้นดูเอาเลยครับครับก็คงจะมีที่จะนำเสนอ ในส่วนนี้ก่อนนะครับครับขอคงจะขอยุติการ ชมสวนในเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานชาวไทยกว่า40ทฤษฎี